วิธีเชื่อมต่อ WiFi Hotspot นะคะ ให้ตัวเครื่อง Android เนี่ยสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะคะ อันดับแรกก็คือให้สไลด์จอลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า Wi-Fi กดค้างไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นคำว่าเปิดค่ะ ทีนี้ให้ไปในมือถือของเรานะคะ มือถือก็คือให้เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ เสร็จแล้วเลือกไปที่การเชื่อมต่อนะคะ เลือกมาที่ Hotspot มือถือและการแชร์อินเทอร์เน็ตค่ะ ให้กดเปิด Hotspot มือถือบนตัวเครื่องนะคะ หลังจากที่เราเปิดตัว Hotspot มือถือของเราแล้วนะคะ ตัวสัญลักษณ์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเปิดแบบนี้ ก็จะมีชื่อมือถือของเรานะคะ พร้อมกับรหัสผ่าน อย่างอันนี้นะคะ จะใช้เป็นชื่อศิลปภาแปดหกเก้าหกนะคะ แล้วก็มีรหัสผ่าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่า แล้วทีนี้เราย้อนกลับไปบนตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเจอนะคะ รหัสของมือถือเรา ให้เข้าไปทำการเชื่อมต่อนี้ได้เลยค่ะ โดยการกดที่ตัวชื่อหนึ่งครั้งนะคะ เขาจะเด้งขึ้นมาว่าให้ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ที่เราตั้งค่าไว้นะคะ หนึ่งถึงแปด อ่ะ บนจอเราก็พิมพ์เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เสร็จแล้วกดเชื่อมต่อ จากนั้นรอสักครู่ค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำการเชื่อมต่อนะคะ พอทำการเชื่อมต่อแล้วจะมีขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแล้ว พร้อมกับสัญลักษณ์ตัวใบพัดของตัว Wi-Fi ตัวนี้นะคะ เชื่อมต่อแล้วให้เรากดออกค่ะ ให้ลองเข้าตัวแอปพลิเคชันนะคะ อย่างนี้เราลองเล่นตัวแอป YouTube ตัว YouTube นะคะ ก็จะเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ความเร็วก็จะตามกับอินเทอร์เน็ตของเราค่ะ แล้วก็สามารถเล่นคลิปที่เราต้องการได้เลยนะคะ